วันนี้อาทิตย์นี้มาเจอกับครู ครูจะสอนเรื่องเทคโนโลยีสารสนเทศอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเทคโนโลยีสารสนเทศคืออะไรอ่ะ ลองดูกันนะครับว่าเทคโนโลยีสารสนเทศคืออะไรอ่ะเทคโนโลยีสารสนเทศคือการใช้เทคโนโลยีเช่น การจัดเก็บ การประมวลผล การแลกเปลี่ยน หรือการเผยแพร่ข้อมูลในรูปแบบต่างๆ เช่นอะไร ข้อความ รูปภาพ เสียง และวิดีโอ อ่า ต่อมา อ่า ต่อมานะครับ ต่อมา การใช้เทคโนโลยีสารสนเทศอย่างไรให้ปลอดภัย อ่ะ ข้อนี้นักเรียนควรฟังให้ดีๆเลยนะครับ เพราะนักเรียนใช้ในช่วงปิดเทอมกันเกือบทุกคน อ่า การใช้เทคโนโลยีสารสนเทศ มีทั้งประโยชน์และโทษ จึงต้องศึกษาเพื่อให้สามารถใช้งานได้อย่างรู้เท่าทันและปลอดภัยในสังคม ซึ่งการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศอย่างปลอดภัยมีดังนี้ อ่า นักเรียนฟังนะครับ ขั้นที่หนึ่งเลย หนึ่ง ไม่เปิดเผยข้อมูลส่วนตัว ไม่เปิดเผยข้อมูลส่วนตัวคืออะไรบ้าง ข้อมูลส่วนตัวเราก็จะมีชื่อ นามสกุล เบอร์โทรศัพท์ ที่อยู่ เลขบัตรประชาชน อ่า นักเรียนห้ามเปิดเผยข้อมูลโดยเด็ดขาด ข้อมูลส่วนตัวต้องเก็บเป็นความลับ เพื่อไม่ให้ผู้อื่นนำไปใช้ในทางที่ไม่เหมาะสม เช่นอะไร หนึ่ง การถูกสวมรอยข้อมูลเพื่อนำไปใช้ประโยชน์ต่างๆ อ่า เพื่อเอาข้อมูลเราไปหลอกเงินคนอื่น อะไรประมาณนี้ อ่า ต่อมา สอง ข้อสอง กำหนดรหัสผ่าน กำหนดรหัสผ่านเพื่ออะไร อ่า เพื่อป้องกันไม่ให้ผู้อื่นเข้าใช้งาน อย่างเช่น โทรศัพท์ของนักเรียนเนี่ย นักเรียนก็ต้องมีรหัสผ่านเพื่อไม่ให้เพื่อนรู้ข้อมูลของเรา บางคนมีอะไร มีรูปภาพ มีข้อมูลแชทส่วนตัวไม่อยากให้คนอื่นอื่นรู้ หรือการเข้าถึงข้อมูลส่วนตัวได้ และควรเปลี่ยนรหัสผ่านทุกๆ สองถึงสาม เดือน เพราะบางทีเราไปเข้าคอมเครื่องอื่น หรือเข้าโทรศัพท์เครื่องอื่นน่ะ เราก็อาจจะโดนแฮ็กข้อมูลได้ บางคนอาจจะเสียตังค์โดยไม่รู้ตัวนะครับ นักเรียนฟังไว้ให้ดี ต่อมา อ่ะ ข้อที่อะไรละ ข้อที่สาม อืม ข้อที่สาม ออกจากระบบทุกครั้งหลังใช้งาน อ่ะ อย่างเช่นครูจะยกตัวอย่าง Facebook อ่ะ บางทีนักเรียนมาเล่นคอมที่ห้องคอมพิวเตอร์ อ่ะ มาเข้า Facebook แต่นักเรียนลืมออกจาก Facebook อ่ะ เพื่อนก็มาแกล้งมาดูข้อมูลเราได้อะไรประมาณนี้ เพื่อป้องกันไม่ให้ผู้อื่นมาใช้งานต่อ เข้าถึงข้อมูลส่วนตัวและ ทำการโจรกรรมข้อมูลหรือขโมยข้อมูลส่วนตัว และนำไปใช้ในทางที่ผิด อย่างเช่นเด็กบางคนไปเล่นร้านเกม เข้าเฟซไว้แต่ลืมออก อ่า โจรก็หรือหรือมิจฉาชีพก็จะมาขโมยข้อมูลเราได้ ทุกครั้งเราต้องออกจากระบบ อ่ะ ต่อมา ต่อมา การติดตั้งโปรแกรมไวรัส การติดตั้งโปรแกรมสแกนไวรัส อ่ะ โปรแกรมสแกนไวรัสคืออะไร อ่ะ ฟังคร่าวๆไว้ก่อน เดี๋ยวในชั้นเรียนครูมาอธิบายอีกทีหนึ่ง อ่ะ เพื่อป้องกันอันตรายที่อาจเกิดขึ้นกับข้อมูล เช่น การ การถูกทำลายข้อมูล การถูกขโมยข้อมูล และนำข้อมูลส่วนตัวไปใช้ในทางที่ผิดกฎหมาย อ่า เดี๋ยวครูจะมาอธิบายให้นักเรียนทราบอีกหนึ่งครั้ง ต่อมา ข้อที่ห้า ข้อที่ห้านี้คือ ขอความช่วยเหลือเมื่อเกิดปัญหา อ่ะ เรานักเรียนปสามนะ เวลาเราเกิดปัญหาเราควรทำอย่างไร เมื่อเกิดปัญหาจากการใช้งาน หรือพบข้อมูลที่น่าสงสัยให้รีบ ขอความช่วยเหลือหรือปรึกษาผู้ปกครองหรือคุณครูทันที อ่า อันนี้นะ ถ้ามีข้อความอะไรเด้งมาแปลกๆ ห้ามตอบ ห้ามทำอะไรทั้งนั้น ควรปรึกษาพ่อแม่หรือผู้ปกครองหรือสอบถามคนที่รู้ อย่างเช่นครูหรือใครที่อยู่ใกล้ตัวก่อนนะครับ